ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมากู้รูปภาพไฟล์เสียงหรือว่าวิดีโอนะครับ ที่เราเผลอลบไปแล้วนะครับ จากถังขยะหรือว่าจากไหนก็ตามนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนมาที่ Google นะครับ หรือว่า Google Chrome นะครับ ตรงนี้ครับ แอปตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับ โอเค ให้เรากดเข้าไปที่แอปเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Recovery นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ Recovery Image นะครับ ให้เรากดค้นหานะครับ หรือว่าถัดไปนะครับ เราเลื่อนขึ้นนะครับ มาที่แอปอื่นๆนะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ แอปนะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนดีนะครับ หรือว่าไม่ดี หรืออันไหนใช้ได้จริงหรือว่าไม่ได้จริงนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ ผมดูจากดาวนะครับ มันจะเป็นสีแล้วนะครับ สี่จุดเจ็ด แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับโอเค จากนั้นให้เราติดตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค เราทำการเปิดเลยนะครับ จากนั้นกดไปที่สแกนนะครับ ตรงนี้นะครับ สแกนนะครับ จากนั้นมาที่นี่ครับ Setting นะครับ ตรงนี้ครับ ให้เราทำการเปิดก่อนนะครับ อ่า ให้เราเลื่อนหาแอปนะครับ นี่ครับ มันยังไม่ทันได้เปิดนะครับ นี่ครับ กดสวิตช์โยกตัวนี้นะครับ ให้เราเปิดนะครับ โอเค จากนั้นนะ เราย้อนกลับที่แอปนะครับ จากนั้นกดสแกนเลยนะครับ ให้เราปิดโฆษณาครับ มันก็จะใช้เวลานานสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนมันเสร็จนะครับ โอเค ให้เรามาที่รูปภาพนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าใครจะ กู้รูปภาพนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ มันอาจจะมีโฆษณาบ้างนะครับ ให้เรากดปิดนะครับ โอเค เราก็จะเห็นรูปภาพนะครับ ที่เราลบไปแล้วนะครับ แล้วก็กับรูปภาพที่ อยู่ในเครื่องนะครับ ที่มากับเครื่องก็มีนะครับ อย่างรูปตัวนี้นะครับ ผมจำได้นะครับว่าผมได้ลบมันไปแล้วนะครับ แอปอื่นผมลองไปแล้วนะครับ แต่ไม่ดีเท่าแอปนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้รูปภาพคืนนะครับ ถ้าเราจะกู้ก็ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ นี่ครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ สีภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Restore all นะครับ Return all นะครับ ตัวนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ เรากดปิดนะครับ โอเค ให้เรามาดูที่แกลเลอรี่นะครับ ของเราเองนะครับ นี่นะครับ ล่าสุดนะครับ นี่ครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ